อันนี้เริ่มทะลุแล้วนะครับ ทะลุเข้าไปข้างในแล้ว สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาต่อด้วยการทำผ่าลำต้นนะครับผมผ่าลำต้นนะครับอันนี้แผลเดิมนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า เดินขึ้นมานะ นี่คือรากเดิมดีแล้วนะครับราก นี่เป็นไม้ที่ผมเสียบไว้ รอบที่แล้วนะครับ มีไม้มีหินนะ มีไม้มีหินที่เสียบไว้ จากที่เอาออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาผ่าผ่าเส้นนี้ นี่นะครับมีเส้นนี้ที่ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมล่างไว้นะครับ มีเส้นหนึ่ง ในนี้อีกเส้นหนึ่ง ผมจะใช้มีดที่เป็นแบบว่าเหมือนที่เป็นมีดแกะสลักนะครับ อันนี้เริ่มทะลุแล้วนะครับ ทะลุเข้าไปข้างในแล้ว นี่ทะลุแล้วนะครับผมทะลุเอาขาดออกแล้ว เดี๋ยวนี้ผมเอาไม้ยัดด้วยนะครับไม้ยัดข้างข้างบนไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้ เป็นร่อง ก็เอาหิน เอาหินยัดส่วนโคนไว้ด้วย เนี่ย หินก้อนเดิมเนี่ยครับ ตอนที่เรางัดต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ารากเขาเริ่มเออลำต้นเขาเริ่มเริ่มเส้นเล็กนะครับเริ่มหลายเส้นแล้วนะครับเขาก็จะหักง่ายนะครับ มานี้นะครับ ก็จะถ่ายอย่างนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเส้นสองเส้น สามเส้นตอนนี้มีสี่เส้นครับ หนึ่งสองสามสี่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมผ่าอีกข้างในอีกเส้นหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่ากิ่งเขาลงมาบังนะครับจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ก็ทำแต่ก็ทำเหมือนกันเนี่ยครับค่อยๆค่อยๆกรีดนะครับ ค่อยๆกรีดแล้วก็ค่อยงัดนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มหลายเส้นแล้วไม้เขาก็เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มเส้นเล็กนะครับเริ่มเส้นเล็ก อาจจะทำให้ลำต้นเขาหักได้นะครับผมต้องต้องระวังนะครับผม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับผม อ่านี่นะครับผม ที่ผ่าไปล่าสุดนะครับอันนี้ที่ผ่าไปล่าสุด เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้คือแผลเก่านะครับเป็นลำต้นนะครับอีกฝั่งอีกเส้นหนึ่งนะครับเขาเขาอยู่ใต้กิ่งนะเขาจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเอ่อตรงนี้นะครับข้างในนะครับที่ผมขีดไว้นะครับผม จะอยู่ใต้กิ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำนะครับอาจจะทำยากหน่อยนิดนึงนะครับกิ่งนี้นะครับไอเส้นนี้นะครับผม ก็ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเราก็จะเพิ่มเส้นขึ้นมา เพิ่มเส้นขึ้นมาไม้เราก็จะดูโคนใหญ่ขึ้นนะครับ ปกติเขาจะโคนเท่าๆกันนะครับ โคนโคนโคนตรงๆมาแบบนี้นะครับเขาจะไม่มีโคนผายนะครับ ผม หลังจากทำแล้วเขาจะดูผายนะครับ แล้วก็รักษาแผลนะครับ แผลเขาก็จะเริ่มอมไปเรื่อยๆนะครับ โคนเขาก็จะใหญ่เองนะครับผม ไม้ก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ